ค่ะน้องๆ วันนี้คุณหมอใจดี มีเรื่องราวของยุงลายมานำเสนอ แต่จะเป็นอย่างไรกันนั้นไปติดตามชมกันได้ในตอนที่ชื่อว่า ยุงจ๋าหนูลาก่อนค่ะ
โอ้เจ้ายุงตัวลายตัวร้ายน่าเกลียดมันเที่ยวไล่กัดผู้คนพวกมันชอบบินวนและทำเสียงบ่นวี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  โอ้เจ้ายุงตัวลายตัวร้ายน่าเกลียดมันเที่ยวไล่กัดผู้คน พวกมันชอบบินวนและทำเสียงบ่นวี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  โอ้เจ้ายุงลายเจ้านำเชื้อโรคมากมี หากระวังไม่ดีและโดนมันกัด เราเป็นไข้เลือดออก โอ้เจ้ายุงตัวลายตัวร้ายน่าเกลียดมันเที่ยวไล่กัดผู้คน พวกมันชอบบินวนและทำเสียงบ่นวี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  โอ้เจ้ายุงตัวลายตัวร้ายน่าเกลียดมันเที่ยวไล่กัดผู้คน พวกมันชอบบินวนและทำเสียงบ่นวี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  โอ้เจ้ายุงลายเจ้านำเชื้อโรคมากมี หากระวังไม่ดีแล้วโดนมันกัด เราเป็นไข้เลือดออก จะเป็นไข้เลือดออก ต้องเป็นไข้เลือดออก
เห็นไหมล่ะคะน้องๆว่า ถ้าเราเจอยุงลายกัด เราจะทำให้เราเป็นไข้เลือดออกได้นะคะ และถ้าเราเป็นไข้เลือดออกเราก็ต้องมาหาคุณหมอนะคะ ดังนั้นเราจึงช่วยกันกำจัดลูกน้ำยุงลาย ด้วยความปรารถนาดีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์สาขาสาธารณสุขชุมชนค่ะ